แบ็คแบ็คแบ็คเสกแบ็คเสกแบ็ค
ร้อยสิบสิบร้อยสิบร้อย
ฮิวแล้ว
yes sir
เออแค่นั้นแหละ
กูเลน้องรัก เส้นทางนี้กูผ่านฉลุยอะเอาหมดแล้วนี่
หมดแล้ว
Actually think that would work.
แทงคอหอย
โอ้
อ๋อ
ขอ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
น้อยสุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยยังจะแหลกอีก
เอ้ยกูกูสามสิบกูยัง
โห
ไอ้ปิงปลอม ปิงจริงต้องดูดเลือด เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
เอาแล้วไง
ได้ไปหนึ่งฮาได้ไปหนึ่งฮายิ้มมุมปาก
หนึ่งกลึบไอ้สัตว์
แน่ ยิ้มมุมปากรู้นะ
ดูมีดให้หน่อยได้เปล่า
ไม่ไปแล้ว
ว้าวเลยเนี่ย I like capture is on
อย่างงี้อย่างงี้
โอเคเยอะ
แต่ตัวเดียวนะ ตัวเดียว
นีออนแน่เลยดูทรงอะ
ดูกล้องอยู่ดูกล้อง
ไม่ไม่เลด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 เอตัวหนึง
มาแล้วโอ้โห
จอยนีออน
ไม่ใช่แค่ตัวเดียวไม่ใช่แค่ตัวเดียวไม่ใช่แค่ตัวเดียว
โอเคมาเป็นล้านนะ
ยิงกล้องอ่ะมันยิงกล้องกูแล้วอ่ะ
แล้วกูยิงมันให้ถ้ามันยิงกล้องเอา
อยู่อยู่นี่อยู่
ขึ้นขึ้น tower ตัวหนึง
โอ้โหยิงปาด
เหลือตัวเดียวเหรอ
ไอ้หกสิบ
ตาม
power สวย
ยังไม่ได้ทางอะไรเลยชนะละโหดไปมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ลูกอีตันไง
ด้วยพลังแห่ง stream เกม
เรแอคไม่เสร็จ
record record
ด้วยพลังแห่งลูกอีตันอ่ะ จัดไปให้สี่หัว ถึงจะยิงว่าวไปหมดก็เถอะ
อยากได้ Vandal ลายเท่
กูว่าโอเมแม่งต้อง smoke ตรงกูแน่เลยรอบหน้า
ๆ I don't I don't smoke
เอแทนนี่ยืนนี่แทนดีกว่า
โอ้ไวโอเลต
but I go outside with you
มาปะ
ไม่มิดมิดไอแพรแพรออกไปช่วยหน่อย
โอ้โหออกไปช่วยยังไงให้ไม่ตายก่อน
Spike down mid.
โอ้ คือเองก็
มึงจำคำพูดนี้ไว้แล้วมึงก็เปิดดูย้อนดูคลิปว่ามึงตายยังไง
แต่ว่าไอ
อะไร
ยอนโลยอนโล
ตา
Tower A
ฝากด้วย
เอเยอะเอเยอะเอเยอะ
Tower A
อ้าวหน้าหนังโง่
ลงไปละ
คงต้องเป็นกูเองว่ะสิน
โทษด้วย
ยอนโลยอนโล
อาจจะ อาจจะเกินกำลังของมึงเกินไป
มีโอเมนอีกนะ
Last player standing.
ว้ายกดหนีไม่ทัน
ก็ไม่ได้เท่นะเท่าไหร่หรอก
มีนี่
ยังไม่เอาจริงยังไม่เอา
ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึง
โลไล่มา
ลงไปละ
โอ้โห
Spike planted.
เอาเย่
One enemy remaining.
เยสเอาเห็นด้วยน่าอยู่นะเอาช็อกโกแลตยัดได้ช็อตดาร์ยัดช็อกโกแลตยัด
ยิงให้ตายไอ้สัตว์
ย่องน้ำติดหิน
ไม่ตายอีก
เตะเตะ reload กัน reload กันเออ reload เออแล้วก็ยิง
อยู่มุมซ้าย
มึงยิงเหอะเข้าไปยิงเหอะไม่ไม่
ย่อทำไมวะ
เรียบร้อย
เออ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกูเห็นอะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
แหมจริง พอทีงกูแล้วโคตรแม่นเลย
ครับ
จริง แล้วบอกเฟี้ยว เห็นมึงบอกมึงเฟี้ยว
เกียวพังดีถุย
What the
เส้นทางนี้กูผ่านฉลุยอ่ะ
Shut the fuck up bitch
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อ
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 แรงไปบางทีอะน้อง
วิ่งเหมือนบอทหน่อย
โอ้
กลัวแม่งดีชัวร์
ไม่เชื่อ
เซนจากหลวงพี่กำนัน
ไม่เชื่อ
ภายในสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเหมือนเอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเอ
โอเคมั่ว มั่วไปหนึ่งที
มาแล้ว วิ่งแรงมาก
เอเลยกระเป๋าเลย สแปมเลยมายิงสแปมดิ มิดชัวร์เลยเดือทรงพระรัตนตรัย
ลองมิดนะ ขามลองมิด
นี่เอาสแปมมาอย่างนี้
สวยสวยขามสวยขาม มิดมิดมาอีกมิดมาอีกมิดมาเยอะมากเออขามสวยมาก
โอ้โห เกิดเกินพวกมึงพวกมึงเกิดเกิน
ขามเอดิเอโชว์เด็กดิ
คืออัดคลิปปุ๊บแอคเลย
เจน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 ไปนู่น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 
กูกลับเอไม่เป็นไรกูกลับเอกูเล่นเอฮะไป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 
เดี๋ยวกูเอาไอ้ขี้เปียกไก่นี่เอง
ยังยังไม่มานะอยู่อยู่ท่อน้ำสวยสวย
โอ้ย
สวย
อันนี้น่าจะได้ได้อ้อมไปเอข้างหลังแบบหลังบ้านอะแพ้ขึ้นมาเลยเจอมันเดี๋ยวนี้เชื่อกู
มึงขึ้นไปก่อนเลย
เป็น
ดูกล้องนี้ดูกล้องนี้
ระดับฟอสภายในสามสองหนึ่งขวามืออยู่นี่
มีฝุ่นมี
นี่นี่
คือคิวจอยอ่ะคิวจอยมันลงท่อ เออ
ดึงทำไม
ไอ้เหี้ยจะเก็บกงเก็บปืนมาบัง
ไม่ใจเย็นดิ
โอ้
โอ้โหนี่ก็รวยรวยตลอดขวานยังใช้สีทองเสื้อก็สีเหลือง ดูก็รู้เลย
ของมาให้พอเพียงก็เลยรวย
สอนไม้พอเพียงพอเพียงไปให้ลูกให้หลานอ่ะ
เอาแล้ว
พอเพียงมาซื้อไปกินอ่ะ
บอกตัวเองพอเพียงนะไอ้สิบ
เอาแล้วไง
ถือการเดียนพร้อมตังสามพันเจ็ด ขามีนะ เสียงสับโอ้
เยอะเลยเยอะเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่ว่าคงไม่มาหรอก เพราะมีฝุ่นอยู่
อันนี้ก็จริงนะ
โทษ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 
เฮ้ยที่อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
สวยสวย
ข้างล่าง
โอ้ยิงโคตรช้าเลยขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งโอเมนขึ้นมาแล้ว
reload ก่อนไหมสองนัดเองนะ
reload ดิเพื่อนกูดูเลือดอยู่
โห แล้วมันตัวม่วงเหมือนกัน
มามา
เห็นแล้วอึ้งเลยตัวสีม่วง
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
เอ้า
มากลับแล้วมันก็วิ่งมาอยู่อยู่อยู่ขวาอยู่
อยู่กับกูอยู่กับกู
เว้งพวกมึงอะยิงไว้
สวย
เมื่อกี้ใครเห็นสเปรย์แล้วเดินอ่ะ บอกมาดิ
กูเอง
บอกมาดิ
ให้กูสเปรย์อย่างโง่เมื่อกี้ ไม่เล่นแล้วไอ้เฮีย
แพ้เมื่อมึงจะมี skin วะไอ้เฮียไอ้ม้าขอโอ้โห
เล่นตาดูเดี๋ยว
ไม่เอาละ
เอาแฟนทอมกูเปล่าขาม
อยู่ไกล ไกลพี่เกินไปอะน้องรัก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
โอ้โห
รอบหน้ารอบหน้า
โอ้โห ปฏิเสธกับคนขี้แอก
ไอ้ขามขามฝาก mid หน่อยดิ
ลองดูฮีที่ขาม
มีไหม มีไหมมีไหม
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเหมือนจะมีนะบี
มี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 
มิดมิดมีนะ
ไปช่วยบีก่อนนะฝุ่นฝุ่นอยู่ไว้ก่อนได้ไหม
ไม่เอาโอเคเดี๋ยวอยู่ให้
เดี๋ยวแม่งวิ่งมาอีก
คิวจอยอยู่ลึก โห
โอ้โห
แต่ยังไม่เข้านะ
โอ้โหโอ้โหแต่เสกเสกคิวแล้วเสกคิวแล้ว
ไม่อยากอยู่แล้ว
อยู่ประมาณนั้น น่าจะอยู่แถวมิดอะ
เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว
เอป่ะ
ไกลแค่ไหนคือไกลอ่ะ
โอ้โห
ไกลแค่ไหนคือใกล้หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
โรเทตแล้วมั้งเอายังนี่หว่า
โอ้ยอยู่ปิดบานเลยเพื่อน
อยู่ไหน
มิด
ฆ่ามันยังโหดเหี้ยมดิ
mid
มิดทูบี
ทูบีหรือเปล่าไม่รู้อะแต่
โอ
mid แน่
้ มีทนายคิวจอย
โอ้ยขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยเจ็บเจ็บหลายตัวเลยเมื่อกี้กูยิงโดน
ๆน่าจะ A
ไม่มีฮิวไม่มีฮิวไม่มีฮิว
แพ้อีกทีที่แพ้
ไป
ท่อท่อท่อมีตัว
โอ้ยเหี้ย
Spike down mid.
เฮ้ยไม่เล็งคิวจอยเหรอวะ
ลงท่อไปแล้วลงท่อไปแล้วลงท่อไปแล้ว
โอ้ย จังหวะไม่ดีเลยหลังหลังวัดตัวหนึ่งหลังวัดตัวหนึ่งคุณโอเมนโอเมน
อ่า tower tower tower
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
Thirty seconds left.
สวยมากมีอีกตัวหนึ่งกู
ที่สุขที่ก่อน
Spike down B.
ยิงโดนเม็ดหนึ่งมั้ง ตรงนี้เหรอ
โอเมนนะ
เราอ่าเออ
อาจอาจจะอาจจะเข้า tower
บอมบอมอยู่กับมาร์คบอมอยู่กับมาร์ค
ไปแล้วเด้อ
ไปไปแล้วมันมันวิ่ง mid อะมันวิ่ง
นี่เสียงขึ้นนี่เสียงขึ้น
mid มันวิ่ง mid
มาร์คระวังหลังด้วย
ดูกูนะไอ้มาร์กี้ ไปในสาม สอง
One enemy remaining.
สวย
มาร์คตัวหนึ่ง มาร์คตัวท้ายมาร์คตัวท้าย
Ten seconds left.
ไม่มันจะเดินกลับมาหากูไว้เนี่ยมันโง่ กูรู้เลย
Last player standing.
เฮ้ย แปดสิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูว่าทีฝั่งนู้นเขาก็โง่นะ
หรือว่ามันฉลาดมาก
<laughs>
อืม
โอ้มัน
Reyna, I must say how nice it is to work with you.
หืม
มาร์ค ขอ Spectre หน่อย
It is so hard to find partners with your experience.
หรือว่ามันฉลาดมากเลยเฮ้ยไม่เอาแฟนน้องหมอขาม
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แรงไป
โอ้
แรงไปแรงไป
โอ้โห
โอ้โห อยากเห็นคลิปไอ้แพรแล้วอ่ะ อยากเห็นแบบมุมมองไอ้แพรอะ
อย่าเลย
โลกนี้แม่งโหดร้ายเลยอะ
อย่าเลย
ดูแล้วปวดใจ
ดูแล้วแบบขัดใจแทน
มาไหม
ไม่ได้ยินว่ะ
โอ้ โหเจ็บเลยสัตว์
เยอะมาก
มิดเยอะเลย
สวยมากแพ้อย่าเพิ่ง
สามตัว
เจ็บ
พีนะ
เจ็บบ้า
ไอ้ขขามขามมาเล่นมาเล่น tower แล้วเดี๋ยวเขาเล่น mid ฮะ
เจ็บบ้า
แอมเดอะฮันเตอร์เนี่ยของใคร
sniper นะ
เจ็บบ้า
สวยมาก
ข้างในอะไรข้างในอะไร
snipe เป็ด
เจ็บบ้า
แล้วใครช่วยมึงได้ไหมกูฝาก
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเท้าก็แตกไอ้สิน
tower tower มา
แล้วว่าก๊อตเหรอ
ไอ้เชี่ยกูขึ้นบันไดพอดี
มาชุบมาชุบชุบมีก่อนชุบมีก่อน
ไม่ใช่บันไดดิ
Kill my allies.
อยู่นี่อยู่นี่
What the fuck <laughs> ยิงไม่โดนหลัง
ไหวมีตัวมีตัวไอ้ฝุ่น
ฝุ่นหลังโอเมนฝั่ง
bomb bomb drop mid bomb drop mid
กูกูยิงให้ไม่ตาย
One enemy remaining.
สวยสวยโทษที โทษทีเฮียกูแบบควรได้ตั้งนานแล้วอะไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยสวยมากสวยมาก
bomb drop mid
เปิดมาร์กี้
ไม่จริงอะกูควรได้ด้วย
อะไรโอเมนมัน
กูอะไม่ไม่ได้เช็คเว้ย
เมื่อกี้มึงมีใครได้ดูจอกูว่าแบบโคตรเบลออะ
พามแรนดอล ไม่ยังไม่ตาย ขาเมาปืนเปล่า
เอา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 
ไปอันนี้ของกูเอาอันนี้ไป
โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยสีแดงว่ะ ว่าสีเนี้ยสวยสวยกว่าอีกไอ้เหี้ยสีฟ้าแม่งแบบ
เท่อยู่นะ แปลกๆเนาะ
ดูดูแปลกอะ
เออมันชอบเว้ยแต่กูไม่ชอบงั้น เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเก็บเอ็ดให้ตรงเนี้ย
เอาเลยพี่ฝุ่น
แอกก่อนนะกูแอกแล้ว
มีว่าแพ้
ดูอยู่ดูอยู่
มาแล้ว
เก็บเอ็ด
ไอ้เหี้ยเอ้ ย
เก็บเอ็ดพิเยอร์
อืม
โอ้โหโอ้โห มันยังมันยังนีออน
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นีออนมันยังนี่อยู่หัวดื้ออยู่
กดละ
นีออนยังหัวดื้ออยู่ไอ้ฝุ่นจากการนี้
กดละกดละ
อยู่หลังหลังกล่องหลังกล่องนี้หลังกล่องนี้ กลับเข้าไปละ
ตรงไหน
เนี่ย
กลับเข้าไปละ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยเลยโทษที
ลองมิดนะลองมิดนะ
กูแพ้มันได้ไงอ่ะ
ชัดเจน
rotate rotate
อ๋อ แพ้อ๋อ
One enemy remaining.
ไอ้มาร์คมาร์คดักไว้ก่อนมาร์คดักไว้ตรงนั้นอะอย่าอย่าอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกมาร์ค
ล้างแค้นให้กูด้วยนะเพื่อนๆโอ้โห
มันจะกลับมา สวย
เท่เกิน
คือเอาอ่ะคือตอนนี้
Everyone hiding
Reloading.
มาเอาอ่ะ
Act on my instinct.
ว่ามันเอาอ่ะ
เอาสูตร
Don't give them
เอาสูตรมาฉลาม
โดนกูตุ๋ยมันอ่ะ
time to reposition.
พลังหิวแสง
มึงดูกูตายดิ
พลังหิวแสง
คือไม่ใช่สาวๆก็โดนในมาร์คตุ๋ยได้อ่ะ
พลังหิวแสง
โอ้โห ฝุ่นไม่ไม่ดูดีแต่ว่าเพื่อนรัก
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สาวๆก็โดนตุ๋ยอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะโดนกูตุ๋ย
โอ้ ตุ๋ยเลยอะ
โอ้โห ทำไมไม่มาเองบ้างวะ
ตุ๋ยอ่ะ
ฝุ่นหิวคิว
บอกเลยเอชัวร์รอบนี้
แค่ขี้โมกครับ
Here.
มิดเยอะมาก
โอ้โหมันยัง
An enemy's
มีมาสองตัวเลยวะ
ท่อระบายน้ำแม่งเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ็บ
เออเข้าเข้าเข้าท่อดิ
ไอ้แพ้ข้างหลัง
เจ็บอยู่เจ็บโอ้ย
แพ้แพ้
อืม
แล้วทำไมน้องแล้วทำไมน้องคือแบบน้องหนีอะ
ตอนแรกน้องโดนแรดกระแทกหัวไปทีนึง
เอาฮาเว่นฮาเว่นเยอะ
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนเดี๋ยวให้มันเข้า
น้องหัวดิ้งเลย
เข้าหลัง
พอน้องหัวดิ้งปุ๊บน้องกำลังจะถอย
ไอ้นี่ข้าง
นีออนแม่งมาหา
โอเมนระวังโอเมน
อยู่ใส่อะ
I'm shot.
นั่นแหละอยู่อยู่แถว
There they are.
ขึ้นฮา
นีออยอะ
Tower B Tower B Tower B
เว่นบีขึ้น ฮาเว่นฮาเว่นฮาเว่น เธอพอร์ตกูโดนทำลายละ
จะข้ามเลยนะโอ้โห
โอ้โหโอ้ โห
โอ้สวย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 
One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่อยู่นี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 ่
พอมีออยกูเห็น
Spike down B.
เก้าเม็ดพอ
ไปนอดแบก
โอ้โทษว่ะ
Scanning ahead.
กูให้มึงแค่นี้พอ
จังหวะไม่ดี
สวยมาร์ค มาข้างหลังข้างหลังทำมึงอะมาร์คถือปืน
Last player standing.
โอ้ทำไมวะกูต้องเสียเชิงหมาแก่วะ
<laughs>
Still in sight.
มึงเสียเชิงหมาแก่ให้กับ
ฝุ่นมันน่าจะ
มันไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
กูคิดว่าอาจจะกลับกูคิดว่าอาจจะกลับเท้าเอง
สไปร์อยู่ข้างบน
ว่าอยู่ไหนนะ
หรือไม่ก็ไปเอ
สไปร์อยู่
เออบน
ว่ามันไป
ข้างๆมัน
หลังมึงอะ
เออะว่ามันไปเออะ
ไม่สไปดรอปหลังหลังไอ้ฝุ่น
โอ้ย ธรรมดายังไม่ชินเหรอ
สวย
นี่ไงนี่ไงกระโดดลงมาตาเจ็บเห็นไหม
เอาเอา ไอ้เหี้ย เมื่อกี้แม่งจังหวะ
They're just batteries.
ขาหัก
อะไร
Recharge.
ขาหักโชว์สาวด้วย
คุณขอปืนหน่อยดีขอขอ Phantom หน่อยขอ Phantom หน่อยเย่
เฮ้ยหมาขอ Spectre หน่อย
<laughs> เอา รถกระหน่ำเติมซื้อนะไอ้เชี่ย แล้วมาแบ่งกัน
<laughs> ต้องใช้อย่างประหยัดนะลูกรัก
เติมซื้อนะไอ้เชี่ยแล้วค่อยแบ่งกัน
ไม่เน้นซื้อเน้นขอเพื่อน
รอรวยก่อนนะ
พี่ชาย
มาแล้วฝุ่น
ไม่ ไม่มาจริงๆกันแล้ว
น่าจะเล่นช้านะ
มิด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 
น่าจะเล่นมิดน่าจะเล่นมิด
โคตรท่อเลย
ไอ้ขามขามเดี๋ยวกูกูคุม
เฮ้ยมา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 
มาไหนมาท่อ
เออแล้วกูแหลกด้วยเมื่อกี้
ขามขามนี่จะมีอยู่ปะ
มี
มีโอ้โหมีอยู่ออฟด้วย ออฟอยู่นี่ออฟอยู่นี่อ่า
สวย
ให้หมดเลยก็ได้นะพวกมึงอ่ะ
One enemy remaining.
เหลือตัวเดียวแล้ว
โอ้โห
สวย
มิดนั่นอะ
เฮ้ยตัวท้าย
อะไร
ออฟนะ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 ระวัง
ตัวท้ายเอ็ดเอ็ดเอ็ดโอ้โห
ด้วยพลัง
เยอะ
ดันเข้าไปดันเข้าไปคุมคุมให้อยู่
เออเซ็งเลยอ่ะอืม
บอมดับไหนบอมดับไหน
เออ
บอม drop
บอมหลบ
ไม่รู้
ในท่อท่อเอท่อเอ
ตรงไป แน่นะ
เออ
โอเค
แต่แถวนั้นแหละถ้ามันโผล่มาสี่ตัว
ขามขามดักลงฝั่งแล้ว
น่าจะมีนะมาร์ค เนี่ยซ้าย
สวย
สวย
เฮ้ยจะสิบสามศูนย์เลยเหรออัดคลิปที่ละสิบสามศูนย์เลยเหรอเกินไปเปล่า
เยสเก็บออฟว่ะ
Trust me, they will make
อ่ะออฟ
ใครใครใครเล่นออฟอะเอามาเอามา
mistakes.
กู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 
Advantage.
เอ้ามึงจะเล่นเหรอ ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่เล่นเดี๋ยวกูเล่นไง
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาเฮ้ยงั้นกูเล่นดีกว่ามึงมึงเล่นการเดียนไป
เออกูเล่นการเดียนได้อยู่
กูอะ กูตะไนบีนาย
ฮะ
พลังแห่งออปป้า
พอเรียกพี่ชายแล้วหันมาเลยเหรอครับ
โอ
เป็นพี่ชาย
้
ตัวไอ้เชี่ยเฮ้ยอัด
โห
แล้วยืน
อยู่ไอ้น้อง
ยืนยืนที่
ตูด
<laughs>
กูเล่นอยู่ด้วย
ผมตูดลุกเลยว่ะ
โอมาว่ามาเข้าท่อ
เข้าเอเหรอมาเอเหรอ
เข้าท่อแล้วเข้าท่อแล้ว
เพื่อนเอใช่ไหม
มามามาโอเมนมา
ใช่
ทีนี้ไม่โดนโทษที
โอ้ย
โอ้โห
กูก็ยิงให้ตั้งนานแล้วนะแล้วกูก็ยิงอย่างโง่เมื่อกี้ยิงไม่โดนเฉยเลย
<laughs> กูก็ยิงไม่โดนเหมือนกันสะบัดติดเซียสโกไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย คิวจอยอยู่นะตรงตรงบีอ่ะ
มาช่วยกูคนหนึ่งดิ
อืม
ไม่ต้องมาก็ได้นะมันคงไม่เข้าแล้วแหละ
เฮ้ยเสกอยู่กับแพ้
ท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำ
ตายแล้วท่อน้ำท่อน้ำกูโดนนีออนท่อน้
Spike down mid.
เข้าเอเข้าสาม
What the fuck ฮะ
ว่าเข้าบีว่ะฝุ่นฝุ่นฝุ่น tower ฝุ่น
นี่นี่แล้วนี่แล้วแต่หันไม่ทัน
Last player standing.
อื้อหือ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่
เฮ้ย
ำเฮ้ยเหลือมึงคนเดียวแล้วมาร์คเอ
ใช่มึงมาร์ค ไม่ใช่มึงมาร์ค
เอแล้วเพื่อน
อดสิบสามแล้วดิเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
tower จริง
สิบเอ็ดหนึ่งเอสิบสามหนึ่ง
ulti นะมัน ulti อยู่นะ
มาแล้ว
Spike planted.
เชี่ยมันไม่รู้ไม่รู้
เด็กแว้น เด็กแว้น
สอนแอบสอนแอบสอนแอบ
ที่ไหน ไปไหนตอนไหนแล้วยูเซนโบ
เด็กแว้นนี่
ยูซึนโบ
เก็บสี่ดิ มาร์ค
นี่ไงนี่ไง
เอาละเว้ยเอาละไง เอา headshot
โอ้วัตทู อะ
reflex reload reflex reload เช็คซ้ายใกล้กันนะ
Revealing area. Found them.
โอ้โหถือว่าใช้ได้
นี่ไง
อื้อหือ
เอ้ยแม่จริงๆ
เอ้ย
เออ
ไม่ไม่ยิงยิงยัดซ้ายไปยัดซ้ายไปก่อน
เออ
เอาละไง
ทานแล้วน้อง
เพื่อ
โอ้ย
อะไรสวยแล้วสวยแล้ว
โหยอุตส่าห์จะเก็บ คินคีนโทษว่ะ
Last round before the switch.
ยังหวัง clean ได้อีกเหรอเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยฝุ่นไปไหนเอาปืนมาก่อน
โห โห
มีสิทธิ์อะไรมาทำอย่างนี้วะ
อ่ะขอมาขอมาไหมขอมาไหมกูมีตั้งเจ็ดพัน
โอ้โห
ไม่อะ
เนี่ยกูไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ย
ไม่ จะไม่ใช้ตังค์สกปรกของมึงหรอก
โห
โอ้
ทำไมกูจดวะ
ตนมักจะ ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดหรอกเขาจะเก็บหมด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย op มันก็ op อ่ะ
สวย
แต่ได้ตัวเดียว
มิดระวังมิดระวังมิดระวังมิด
mid mid op นะ op นะ op นะ
ไปไปแล้ว
ไม่เสียวาไม่เสียวาอยู่แล้ว
โอเค
มาไม่กลัวกลัวไม่มา
ได้ ได้นะ
ไม่เสียวาก็ดูเลยดีกว่า ไฮไลท์ของพี่ฝุ่น ว้าย
ไว้
ไม่เสียวา op op หมด op หมดเลยเนี่ยดูทรงอะ
ไม่เห็นหัวเลย หัวแม่งแดงหมดเลย
op สอง
ไว้
เลดก็ op
ไม่ไม่ใช้โอดิน
คิวจอยก็ op
เฮ้ยไม่กูยิงโง่เลยวะเขินเหรอ
เอาหน่อยขอสิบเอ็ดหนึ่งหน่อย
ขึ้นเอชัวร์ แต่ยังก่อน
Scanning ahead.
ลองมาเจาะ mid มานะ เจาะ mid ขึ้น A
บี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 เข้าบีเหมือนเดิม
ไอ้เก้าสี่
รอเลยมาร์กี้
ว่ากูออกไปนะหัวหัวกูนิ้งแน่
อันนี้สาม
เล่นมันมันเล่นยาวอ่ะ เล่นอะไรวะ
เฮ้ย
แจ้งตำรวจดิ
เล่นสไนอ่ะ
You should run. Poison's off.
บอกให้แจ้งตำรวจ เมื่อหลบหลังทีแบ็กได้นะ
ไม่มันยาหรือเปล่านั่นมันยาหรือเปล่า
Thirty seconds left.
เข้ามายัง
มัน
ไม่ใครเห็น
ละมั้ง
มาแล้ว โอ้โห จะแท็บอยากจะแท็บวะ
ถามมีนะ
ขามเช็คซ้าย
โอเคมันปายัดนี้ต้อง ตะกิดหนึ่ง
โอ้ยจะโดนดีกว่า
ไอตัวซ้ายนี่โลแล้ว
โอ้โห ไหนตัวเนี้ยโลอะนะ
เออไอแพ้ยิงเจ็บแล้ว
เท่าไหร่
ไม่รู้ ยังไม่ตาย
เดินเอาแล้วเนี่ย
กูยิงไปสี่สิบ
โอ้โห
เท่าไหร่
ลบไปห้าเก้า
กูยิงไปสี่สิบ
ไม่เป็นไรครึ่งแรกดีละ
เออสิบสองก็เอาอยู่
Switching
แล้วก็แพ้สิบสามสิบ
Trying. We must keep up appearances.
อ่าแบบนั้นก็เฮียใช้ได้อยู่นะ
สเปริตเลยดีกว่า
อัดมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว น่าจะจบประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละ อัดมายี่สิบนาทีแล้ว
ไม่ได้ ขนาดเกมไวแล้วเนี่ย
ทำไมมาร์คทำไม
มันเปลืองเมมปะวะ
นี่คือตัวเจ้าปัญหาของทีมเรานะ
โห
อื้อหือ
โอ้โห
ส่วนนี้ก็เป็นคนที่มีความคิดนะฮะส่วนที่เช่นนี้พูดมาก
โอ้โหพูดมากแต่คือปวดหลังอะ
มึงอะไร มึงอะไรมึงอะไร
ส่วนไอ้นี่ ส่วนไอ้นี่
มึงอะไร มึงต้องการอะไร
อ่า เอ่อ ไอ้ขามคอมเมนต์หน่อย
ไม่กล้าด่าไอ้เหี้ย
ไอพวกคอมเมนต์ ไอพวก
ไม่กล้า
ทำไม
คอมเมนต์
ด่า
เดี๋ยวกูต้องคอมเมนต์มาละ
ไอพวกคอมเมนต์
ไม่รู้ ไม่มีอะไรจะด่าแล้วอ่ะ
Revealing.
แม่ง
คอมเมนต์เลยมันไส้วู้
นี่ครับ คือคนโยนในทีมเรานะฮะ
ปากเด็กปากดีดิ
โอ้โห
หลังกล่องหลังเสา
เอ๊ะ โอ้โหมันมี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 
เฮ้ย ไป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 
คนโง่มาทำอะไรโง่นั่นแหละ
ไปไป
แพ้แพ้ไปแพ้ไปเดี๋ยวเขาเขาเขาอยู่ฮะ
ไอ้ฝุ่นไปแล้วหัวแตกภายในสามสองหนึ่ง
เจ็บมากเจ็บมากยิงมันดิ
หมายไม่ไหวละไม่ไหวละ
ขามเจ็บมาก ไม่กูอะเจ็บมาก
มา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 
ไปดิไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไป อย่าหยุดยั้งทุกคน
ไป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 ใครหยุดใครหยุดใครหยุดตัดเพื่อนแค่นั้นแหละ
อืมโทษว่ะมือ
ไปเลยเดือริสวิ่งไปวิ่งไป
เข้าไปเข้าไปโทษทีโทษทีมือมือ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
เวลลิส มึงไม่ใช่
ไม่ทัน
ครับไม่สน
เหรอ
ได้ยิงเลยเข้าเข้าไปแพนเข้าไปแพน
ด้วย
เฮ้ย tower A
ฝุ่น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 ช่วยช่วยช่วยแพนหน่อยช่วยพาแพนเข้าซ้ายหน่อย
ไม่เอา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 
หกสิบหกสิบ tower
Revealing area.
บนบนเท้าบนเท้า
ไอ้มาร์ค
แพรวางได้แบบที่แบบ
แรดแรดอะแรด
เปิดโล่งอยากให้คนรู้
ก็ได้ หนีก็ได้
ไหวเหลือแรดตัวนึงเหลือแรด
เออไปไปดูดูแบ็คเอ้าเฮ้ยมึงไม่วาง
ก็เผื่อกันไง
ตัวนึงแม่งโลมาก
ตบมันเป็นมึง
หกสิบลงหกสิบ
โอ้ยเจ็บ
แอบไปแล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวยสวย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยที่อะไร
อยู่ tower tower tower
น้องขอขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว
เว้นเว้นเดียวเดียวพอ โอเคโทษทีขออีกเม็ดหนึ่ง
เอ้ยจับจับจับไปฝุ่นจับกล้องที่ฝุ่นดี
จับอยู่จับอยู่เนี่ย
โอ้โหไหนหัวห
หลายัเม็ดอยู่อ่ะ
วอยู่ไหนหัวอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอเลยอ่ะ
<laughs>
แม่ง หัวเล็กเกิน
อ๋อเตี๋ย
เอาดุเลยเปล่า
โหแม่ง ไม่หลับ
ฟอสฟอสดุสู้เลยเปล่า
ตอนนี้ยี่สิบหกนาทีแล้วเอาให้จบภายในครึ่งชั่วโมงปะล่ะ
กูจะสอนภาษาฟิลิปภาษาภาษาฟิลิปปินส์
ฟิลิปโป ฟิลิปโปฟิลิปโป
อันนี้ตาสองของเปลี่ยนเรายังวะหรือว่าตาหนึ่ง
เปลี่ยนแล้วเพื่อน้
โอ
ตาสอง
เอ็ง
เออ
แล้วใช่ไหม
เล่นเกมเอ็งเล่นเกมนี้อยู่ปะเนี่ย
มันเออปะเนี่ย
เอ็งเล่นเกมนี้มากี่รอบแล้ว
เจฟอีกตาหนึ่งนะ
ไอ้หนุ่ม
โห
โอ้
สนใจหรอกนะว่าฉันเล่นมากี่รอบ
มีมีมี
ไม่เชื่อ
มีอยู่วันนั้นแหละเออ
โอ้โห
มันมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอบใจมากครับ
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะน้องแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะเจ็บคอ
ถอยไปรัก โอ้
บน tower นะ
ไม่มีไม่มี
ทิ้งหัวทิ้งหัวไปแล้วเมื่อกี้ แพ้เข้าไป
อุ้ยไอ้มาโอ้
ไปละ A long A long
พูดไอ้พูด
อะไร
เออ
เข้า A back แล้วเข้า
เข้าไปแล้วแพ้เข้าไปแล้ว
A back แล้วเข้า A back แล้ว หลังมา
อะไรวะ อุ้ย
แหลก
ไม่ต้องถึงมือกูเหรอฮะฮะ
เอ พี เอส drop พอดีเลยอยู่อยู่อยู่
ไปดู
A main A main A main
มาเกวง หัวดิ้ง
โดนหัวนะลบร้อยสี่ห้าลบร้อยสี่ห้าเข้ามาดิ
เอ้ยอะไรอะทำอะไรอะ มาทำอะไรอะ
สวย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 
โอ้พวกมึงกูเห็นเหมือนมึงวิ่งเล่นกันอะ
โคตรหวายเฮียเมื่อกี้อยู่กูอยู่ดีๆกู
โยกโยก
ping ping ขึ้นไม่ใช่ดิเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงพวกมันสองคนอะ
พี เอส มัน drop ตอนจังหวะไม่ดีเลย
วิ่งสายไปสายมายิงไม่โดนสักเม็ดเลย
ขอปืนหน่อยฝุ่น
ไม่ใช่ลบ ลบร้อยสี่เก้าแล้วนะเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ฝุ่นขอแฟนทอมหน่อย
โอ้โห
ขอมาขอมา
กูเล่น Desert แล้วกัน
ขอมาขอมา
ไม่กูจะเล่น Desert เล่น Desert
เสียดอีกู้อะนะ
เออ
เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหน
เฮ้ยกูรู้สึกว่าเข้าเข้าเข้าเอแม่งกับลุ้นดีว่ะ
เออข้างบนมีนีออน
เอ๊ะ
ระวังมันยิงหลอดไฟมา
ถอดไป ถอดไปเดียว
โอ้โห อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออก
โอ้โหเจ็บจัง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 เลยข้างบนข้างบนมีเลสขวามีนีออนเออข้างบนมีเลสอีกตัว
มีมีข้างบน
คือกูวิ่งแจกแล้ว หาว่า Desert กูไปเล่นดิสานต่อเจตนารมณ์ด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้โห
A back A back A back แพ้วิ่งเข้า back เลย
ไอ้ไอ้ไอ้ขาดมีนะซ้ายมือ
มา ชัวร์เพื่อน
A back A back มาเยอะ A back มาเยอะมาก
ลูดเลยลูดหมด
กูหลุด
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อย่าวิ่งดิอย่าวิ่ง
อ่ะ
ร้อย
อ่ะอ่ะกูหลุด
ลบร้อยสี่สี่เลส
สวยมากไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยเลยวะสารเลว
แพ้อย่าวิ่งยิง ตัวหลังโล
เย้
เดี๋ยว
เยอะว่ะไม่ไหวว่ะ
กูหลุดแค่นั้นแหละกูหลุดแค่นั้นแหละ
ไอ้แพ้อย่า กูรู้ว่ามึงอยากเอาตัวรอดแต่อย่าวิ่ง
กูก็ว่าแหละ
เนี่ยกูเดินเดินซ้ายอ่ะ เดินชิดกำแพงแล้ว
อ่า ระวังซ้ายอ่ะ
ถึงเวลาละ
ขอปืนหน่อย
จนเลยจ้าทำไงดี
ขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อย
ขอบคุณอะไร
เอาหน่อยตาเดียวเพื่อน
เอาไปแล้วอย่างเมื่อกี้อีกนะมันเสียชื่อปืนกูอะ
เกินไป
โอ้ยจ้า บีจี
เดี๋ยวกูรอก่อนรอนีออนกัน
Revealing area.
โอ้ยเหมือนจะไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่
โอ้
Take flight.
เฮ้ยทำไม
โอ้โห
ทำไมหุ่นมันมองไม่เห็นเราอะ
ไม่รู้กูหลบหลังกล่องมั้งเป็นมุมที่กล่อง
เฮ้ยคนถือระเบิดมามาเอมาเอ
คือกูห้ามตายอะกูห้ามตายอะไม่งั้นง่อยเลย
เฮ้ยไม่กินแล้วกินแล้ว
ถ้าเมื่อกี้ปืนเดียวเนี่ยน่าจะได้
มา เอมาเอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
โอ้โห
ใช้ปืนอะไรวะ
เยอะจัดจัด
กูใช้ Headhunter ก็ไม่มีปืนเมื่อกี้
ไอดีเซิร์
เออกูใช้กูใช้ skill มันอะแล้วยิงไม่โดนอะ Chamber มันต้องได้วางเป้าก่อนอะถ้าวางเป้าหลังกูว่ามัน
โว้โว้โว้
ไม่ไม่เก่งเข้า
โว้โว้
Spike down A.
ซ้ายนะจะมีนะ
ขวาหรือเปล่า
เลสอะ
ซ้ายขาม
น่าใต้ตีนมึงอะเมื่อกี้
ขามมาแล้ว
ไม่เห็นเหรอขาไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ใต้ตีนมึงอะเมื่อกี้มันชิดอยู่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่หว่าอ๋อไอสัตว์บัดดี้มึงแกว่งไปมา
Holy shit bro
โอ้
ไปตายซะกับตัวเพื่อนกูยิง
thirty seconds left.
เฮ้ย
หลังหลังหลังมาหลังจะมาก่อนหลังจะมาก่อน
ไม่ไม่ใช่
ไม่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 หลังหลังหลังทางที่มึงมา
ถามยาหลังให้มันดิ
โค้ดโค้ดโค้ดเต็มตอนเนี้ยกูพลาดแล้วอยู่คน
เป็นควายตายเป็นโค้ด
โอ้โห
เฮ้ย
ใส่แม่งเลย
เขาต้องถึงมือกูจริงๆนะมามาคือปืนแล้ว
เล่นเป็นควายตายเป็นโค้ดเฮีย
Weapon choice. It is so
มีคนเล่น mid ปะมีคนเล่น mid ปะ
สินขอ Vandal หน่อยโยน Vandal ให้ก่อนค่อยไป
แม่งวางกำแพงแล้วมันก็หายไปเลย
โยน Vandal ให้ก่อนค่อยไปเดี๋ยวกูจะไป A
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เมสซี่บูกุกระ
สิบสี่
กูกะ
มึงเอาเลยเดี๋ยวกูตัด A ให้หมดเลย
ไม่ไม่ฝุ่นดีกว่าวะ
รอซ้อนเลย
ไม่ซื้อเกาะ
พลาดได้กระโดดหนีแบบเท่ๆดูนะ ถ้าโปรจริงจะเป็นยังไง
Revealing area.
เฮ้ยมีคนจะพีคนะ
หน้าหมานี่มันโง่ดี
โง่จริงบางงานมาหาเรื่องกับกู
กูไม่ได้ยินนะระวังมันจะพีคนะ
ในซ้าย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 
วางบนให้
ขอเดินผ่านได้ไหมครับ
ไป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 เข้าเข้า B เข้า B เข้า B
อ้าวเข้า B เหรอ
ว่าแล้ว
ในซ้ายในซ้ายในซ้ายเลย
ตัดแล้วน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอโล่งเอโล่งเอโล่ง
เข้า A เข้า A ไปไปไปเดี๋ยวกูดู B ฮะ
One enemy
เฮ้ยขอได้
remaining.
เอ
ป่ะตัวเนี้ย
เอ็ดเอ็ด
ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ B ตัวท้ายอยู่ B
โอ้ยเอ้ยไอ้นี่อีกแล้วโดนไอ้นี่ทุกทีเลย
ไอ้วะเนี่ย
กูโดนไอ้นี่ทุกทีเลยอะไรวะ
เกมนี้ อยู่หน้าไอ้ขามอ่ะ เย้เย้ เอาแล้วไง
กูดูทรงละคนที่เก็บเอจะไม่ใช่เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เชื่อกู เค เจ เจ็ดแปด เค เจ เจ็ดแปด
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเฮียมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โหไอ้แพ้มึงทำทำอย่างนี้อ่ะ
นึกว่ามันเดินอยู่ A back อยู่ กูแพนโล่งอยู่
เองก็สุดเกิน
เฮ้ยสวยสวยเราแพนตรงนี้ละ
That works.
แต่ก็ดีนะแพ้
เฮ้ยขึ้นหลังมาขึ้นหลังมา
no
มามาจริงมาจริง
จี จี
โอ้โหชิตบอย ปิดเกมคนเสีย
โหเฮียแทนที่กูจะได้เอ็ดกลายเป็นให้มันได้เอ็ดเฮ้ยพวกมึงก็นะ
เอ
โทษหรอกกูเล่นโง่จริงพวกแก
ฮาว่ะกูฮาว่ะ
สะบัดไม่โดนอ่ะมันแบบรีบวิ่งเกินอ่ะ
อ่า
กูโดนไอ้เนี่ยสองรอบแล้วกูจะเก็บเอ็ดสองรอบแล้วแล้วก็โดนหัวไอ้เนี่ยสองทีเลย